ก็สวัสดีครับ สวัสดี
ท่านผู้ชมผู้ฟัง
ทุกๆคนอีกแล้วนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องพิมพ์ Family ห่างหายไปนานแล้วนะครับ
คือแบบนานมากๆกลับมา
แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วนะครับ เปลี่ยนคอนเทนต์จากคอนเทนต์
อ่านหนังสือ
เรื่องเล่านะครับตำนานเรื่องเล่าก็ได้ปิดฉากลงแล้วนะครับ
อื
คือ
มอยากให้ทำต่อ
หัน ลูกสาวบอกว่าอยากให้ทำต่อก็
ทำสายปอมไป
ก็จะเปลี่ยนมาเป็นคอนเทนต์ ชีวิตทั่วไปของลูกสาวกับคุณพ่อนะครับ
พวกเรา
การไปโรงเรียนพาอยู่บ้านประมาณนี้
เล่นกับรีโอ
เล่นกับลีโอประมาณนี้ทำเป็นคอนเทนต์ของตัวเองดีกว่านะครับ ก็วันนี้นะครับน้องทับทิม
ถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องเล่ามันหายากแล้วก็อ่านไม่ออก
อ่านหนังสือไม่ออก
ใช่ใช้เวลานานมาก
เราอยากจะทำคอนเทนต์ของเราเองนะครับ ตอนนี้ ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ คนละไลค์คนละแชร์คนละ คอมเมนต์ก็ยังดีนะครับ เป็นกำลังใจให้
วันนี้เราจะมาทำการกินรีวิวก่อนนอนให้คุณพ่อ เราจะมาไป
ลูกสาวจะสปาหน้าให้นะครับ
กริฟเพื่อที่จะทำ
บอกว่าปลาหน้าดำ
Get Ready with me
ก็เลยจะทำสปาหน้าให้
มันคือเรื่องจริง เหรอเหรอ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ขาดอยู่อีกคนนึงนะครับ ก็คือน้องชมพู่นะครับพอดีนอนแล้ว
นอนแล้ว
ก็จะอัพ อัปเดตอัพคลิปทุกวันนะครับ ต่อไปนี้
ทำการ
อือหือ เอาแป้งมาทาให้ป๋าด้วยนะครับ
ได้ได้ ต่อไปนะคะอุ้ย
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงอะไรก็ไม่รู้สงสัยเสียงน้องชมพู่มั้ง น้องชมพู่นอนละเมอนะลูก
นำนำมาเปิดประตู
โอเคครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคอนเทนต์ใหม่ของพิมพ์ Family นะครับ ก็จะ
คอนเทนต์เก่าคนดูเยอะแต่มันใช้เวลานาน
คอนเทนต์เก่าตำนานเรื่องเล่าก็คนดูเยอะนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจ
แบบมันใช้เวลานานเกินไปไม่มีเวลาด้วย
นะ มันไม่มีเวลาอ่านหนังสือไม่ออก <laughs> อ่านหนังสือไม่คล่องใช่ไหม <laughs> ก็ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาก็งานรุมเรา
ได้ปิดหน้าต่างห้องครัวยัง
ปิดแล้ว อืมก็จะ เอาความน่ารักของลูกสาวนะครับกับคุณพ่อ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาแป้งนะคะจากนั้นเราจะมาบำรุงปาก
อืม มามุกปากด้วย โอเค ลูกสาวทำให้ก็อืม
เอาเลย
เอาละ
ปิดไม่ได้ เยี่ยมเยี่ยม
อืม อืม
เดี๋ยวไปหาแป้งก่อน
ก็ ไม่ลงนานแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว
เป็นเดือนสองเดือน
เป็นเดือน น่าจะถึงเดือนยังไม่แน่ใจ เพราะว่าพักนานแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว แบบนานๆทีลง
งานประจำก็อืม แต่ตอนนี้ก็จะหันมาลงทุกวัน จะไลฟ์สดเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
ไลฟ์ด้วยเหรอ
ใครบ้างก็เข้ามากดให้ใจให้ด้วยนะครับ
ตรงนี้
อยากให้
ลมแรงมากเลยอ่ะ
พิมพ์ Family กับน้องทับทิมทำอะไร คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ จะเน้น
เน้นเน้นอะไร
<laughs> เน้นอะไรดีล่ะ เน้น เรื่องทั่วไป สาระน่ารู้ความน่ารัก
ของซาริโอ
ของซาริโอ โอเค เป็นไงครับ ทาครีมแล้วหล่อขึ้นไหมครับ ถ้าหล่อกดใจให้ด้วยนะครับ
โอ้โห
ทำไมหน้าเหมือนหมอลำอย่างครับเนี่ย ทาอะไรให้พ่อ
เดี๋ยวเราจะอากิบออกพอเสร็จกันครับ
อืม โอ้โหแต่งทรงผมอะไร แสกกลาง
ปกติปาทำทรงผมยังไงอะ
มันมาอย่างนี้แหละ แต่ แต่มัน
ติดกิบแล้วมัน
<laughs> ติดกิ๊บแล้วมันแหว่ง อันนี้โอเค
โอ้ยเหมือนพ่อโจเลย
หนุ่มโจ โจยมนี่
เออ
เออหนุ่มโจเขาหล่อพ่อตั้งเยอะ อ่ะมาอย่างนี้ดีกว่า
โอเค
โอเคนะครับ
แต่ผมยาวมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
เมื่อกี้ก็ลงคลิปสั้นความน่ารักของสองสาวผลไม้ไทยนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจด้วยกดเข้ามาดูเยอะๆนะครับ คลิป
ตอนไปโลตัสใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่โลตัส ก็น้อง น้องสองคนก็น่ารักนะครับ น่ารักมาก ก็จะอัปเดตความน่ารักของน้อง ชมพู่น้องทับทิมให้ ชมทุกวันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอาไม่